งานตัวนี้นะสำหรับแม่ที่มีลูกเล็กเลย เพราะว่าหลายคนนะซื้อเลโก้ให้แล้วบางทีตุ่มมันเล็กเกินไป จะบอกว่าตัวนี้ออกแบบมาให้ตุ่มมันใหญ่ ก็จะเหมาะสำหรับเด็กเล็กเลย แล้วสองคือเด็กอ่ะจะชอบเอาตัวเนี้ยเข้าปาก ใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็นซิลิโคนนุ่มมันฉะนั้นมันจะไม่เป็นปัญหากับเด็กเลย ในการที่เอาเข้าปาก บางทีเด็กก็เอามาตีกันหรือขว้างใส่ของแม่เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนมันนุ่ม มันจะไม่บาดเจ็บ แล้วทีนี้ตัวเนี้ยมันจะมีรูปทรงหลายอย่างเนี่ยก็คือมีการทั้งเป็นรูปสัตว์ การประกอบเป็นรูปรถเนี่ยใช่ไหมแล้วบิดได้ด้วยนะบิดได้ด้วยนะงานมันเนี่ยเห็นไหม งานเป็นซิลิโคนบิดได้ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ยมันทนความร้อนที่100 องศาได้ เพราะฉะนั้นเอาไปต้มได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูต้ม
คุณแม่ที่แบบว่า concern เนาะเรื่องแบบการทำความสะอาดลูกฉันเล็กอยู่ ต้มเลยจากคุณแม่ในช่วงยุคโควิดชุกยุคนี้นะสามารถทนความร้อนได้ที่ 100องศาหรือ 212ฟาเรนไฮต์ตัวนี้น่าสนใจมากมีหลายเซตเนาะมีเซต40
อืม ใช่ ใช่
ชิ้น
อืม
เซต80 ชิ้นไหนพ่อค้าเอาเป็นถุงมาให้ดูหน่อยถุงนี่กี่
ใช่อันนี้เซ็ตประหยัดจ้า
80 ชิ้นน่ะและนี่ก็คือเซตใหญ่สุด
120
120 เซตนะคะ